พาคุณผู้ชมไปไขข้อสงสัย หลายคนบอกว่าเวลาเราชอบอ่านหนังสือ เวลาเราอ่านหนังสือ หรือว่าเวลาเรานัดเพื่อนไปอ่านหนังสือ สมัยก่อนเนี่ยจะต้องนัดกันไปที่ห้องสมุดใช่ไหมคะ
อืม ไปหอสมุดอืม
ไปห้องสมุด สมัยนี้เรียกว่าห้องสมุด แต่สมัยก่อนค่ะคุณผู้ชม
อืม
เห็นบอกว่าเรียกว่าหอสมุด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปหาคำตอบให้นะคะว่าทำไมต้องเรียกว่าหอสมุด และห้องสมุดเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมต้องมีห้องสมุดเช่นกัน กับช่วงข่าวดังในอดีตค่ะ
หอพระสมุดวชิรญาณ เป็นห้องสมุดของประเทศไทยแห่งแรก ที่มีการจัดการตามแบบอย่างสากล คือมีคณะทำงาน หรือเจ้าพนักงานหอพระสมุด เรียกว่ากรรมสัมปาทิสภา มีระบบสมาชิก มีเงินทุนสนับสนุน มีกฎระเบียบต่างๆ ตามหลักการสากลของห้องสมุด โดยปีพุทธศักราช 2448 เนื่องในวโรกาสครบรอบ 100 ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้า จัดตั้งหอพระสมุดวชิรญาณ เป็นหอพระสมุดสำหรับพระนคร เพื่อให้หอพระสมุดวชิรญาณ เป็นหอหลวงสำหรับแผ่นดินสืบไป
นี่แหละค่ะก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของหอสมุด
อืม
นะคะแล้วก็มาเป็นห้องสมุดในปัจจุบันนี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ คือแต่ก่อนนะคะอยากจะค้นคว้าหาความรู้นะคะก็จะต้องไปเปิดหนังสืออ่าน สมัยนี้นะคะอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนาะ
อืม ใช
แค่เพียงปลายนิ้วนะคะ
่
search หาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ผ่านทางออนไลน์แล้วนะคะต้องบอกว่าตำนานห้องสมุดเนี่ยถือว่าเป็นตำนานจริงๆนะ
อืม เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใครที่ชอบอ่านหนังสือก็ต้องไปหาอ่านตามหอสมุดห้องสมุดนะคะก็จะได้อีก
ค่ะ
feel นึงนะคะ
อืม ค่ะ